อดีตนายกทักษิณชินวัตรที่สภาบ่อยเหลือเกิน เพราะเราต้องการให้เปิดช่องสงามของอำเภอภูสิงห์เชื่อมทุกเส้นทางของอำเภอภูสิงห์ให้เป็นลาดยาง เกือบหมดทุกเส้นทางนี่คือ
นาจยิ่งลักษณ์ชินวัตร บ้านผมเรียกว่าโจร โจรปล้นอำนาจ กระดุมเม็ดแรกมันกัด
ไร เมื่อตราชู อ่อนไหว
ใครอยากให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีตบมือดังๆ
ก็เลยต้องเว้นไปห้าปี ไม่ได้ไปปราศรัย
ว่า บ้านนี้เมืองนี้จะต้องเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง จากภูสิงห์ครับ ขอบพระคุณครับตัวก็สมัครได้แม้ไม่มีผล ต่อการไปลงคะแนนด้วยดรพวงเพชรชุนละเอียดนะครับ มากระซิบข้างหลังว่าคุณหมอถอดหน้ากากน่าจะหล่อกว่า คนเราเป็นบ้ายอชัย โหตระไวยทยะนะครับสสปัจจุบัน ที่ รักประเสริฐ เพื่อนผมเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ศิริราชครับ
โอเคนะครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
จาก
โอเคครับโอเคครับ
นะครับท่านผู้ใหญ่เฮงประวิตร จารุชัชกุลนะครับ ชาวอุดม คนเนื้อดาอินฉัตรครับอีกท่านหนึ่ง ขณะนี้ท่านหัวหน้าครอบครัวนะครับ และก็ท่านสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยกำลังสำคัญ คุณทองแท้ชินวัตรกำลังเดินมาถึงเวทีนะครับท่านบ่งอยู่ลึกๆอยู่ในใจว่าคิดอะไรอยู่ โดยเฉพาะคิดถึงคนแดนไกลคิดถึงสิ่งที่จะกลับมาให้กับพวกเราก็คือ เรื่องของนโยบายที่ดีๆนะครับกำลังคนที่เข้มแข็ง จะได้มาช่วยพวกเรา เองเลยครับ งั้นมอบให้พี่เต้นณัฐวุฒิใส่เกลือเลยสำหรับเสียงดังๆอย่างนี้นะครับ ทำลายอนาคตทำลายโอกาสของลูกหลานพอแน่นอน มามอบอำนาจให้กับพรรคเพื่อไทยเรามาจาก
ที่วิ่งได้ช้ามากเพราะคะแนนเต็มเอียดเต็มท้ายรถเลย อุทุมพรพิสัยนี่คนเป็นหมื่น ราศีสไลก็จะเลือกเพื่อไทยกันนะครับที่มาที่นี่ก็ไหลพันไหลไหลพันหลักเฉียดเฉียดหมื่นเพื่อ และแล้วนาย
ขอเสียงแฟนคลับพรรคเพื่อไทยแฟนคลับเยาวรุ่นเยาวรุ่น เสียงเสียงเสียงเยาวรุ่นเสียงเยาวรุ่นมา ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาละฮะเรียนเชิญเลยครับตอนนี้มารอถ่ายภาพตรงนี้ขอเสียงกรี๊ดเยาวรุ่นแฟนคลับคู่จิ้นอิ่มน้ำ เอาแล้วเราเฮประกอบนะครับชูมือครับชูมือ เอาสามสี่เฮ เอาชูมือนะเฮครับสามสี่เฮ